มานะฮะวันนี้มาดูกันนะครับว่า ยางทั้งหมด สามสิบแปดเส้นนะเอารถกระบะคอกซิ่งมา รับเอานะครับว่าจะบรรทุกไปหมดไหม นะ นี่ฮะรถกระบะคอกซิ่งครับ จะหมดหรือเปล่า นะมาลุ้นกัน <laughs> ว่าจะหมดไหมสามสิบ อ่าสามสิบแปดเส้นนะ สำหรับ เอ่อ ยางจะมี อ่า อาจจะมียางเจ็ดสองห้านะครับขอบสิบหกแล้วก็ยาง ขอบยี่สองจุดห้านะครับมีอยู่ หกเส้นกับสองเส้นเป็นแปดเส้นนะสมมติยางพวกนี้จะเป็นเก้าร้อยสามสิบเส้น นะ นะจะหมดไหม นะ นี่ นะครับ เขาน่าจะ จ้างมาแล้วมั้ง เบิดปะ เบิดอยู่ปะโถ เอาลองเบิ้ง จะหมดเว้ย เอาขึ้นเออเอาไอ้นั่นก็ได้ตัวก็เอาพิงลงมาน่ะจอยเออนางงานล่ะ เวลาไปโยตัวนี้ย่อนลงไปมันย่อนยาก ทิมลงมาเลย เนี่ย เออไปไกลๆเลยแจ๋วแจ๋ว ทางเทิงนี่ทางหน้านี่ก็จะบ่ใส่ได้อยู่บ่บ่ได้เห็นบ่ นางก็เสือ เอาลองเบิงลองเบิง เอามาตรงๆเลยแล้วก็พลิกลงไอ้จ้อย มันมันจัดยากอย่างสิน่ะ มันย่อนลงยากเด้ดีกว่าเจ้าพลิกลงดีกว่า
ยอดได้ปะก็ได้หรอ
ย่อนมันสิย่อนยากมันมันบ่สูง เอา จวดครับ โอ้ยแบกครับแบกนะ ผมเห็นไอ้คนแถวอุบลเขามาซื้อแหนบแหนบสิบล้อไปใส่ นี่ดีใส่น้อยๆหนึ่งใส่โบกี้โต
ผมก็เนี่ยชิปก็ได้นาแคบครับ
เออหน้าแคบมันเป็นแหนบใหม่
แบบไหน
ไอ้แหนบไอ้หน้าแคบน่าจะเป็นแหนบไอ้พวกไอ้บักหัวละไอ้แบบไอ้ลูก สิบล้อลูก
อันนี้ผม
เนี่ยใส่อย่างเงี้ยมันมันถ้าใส่รถของมันอ่ะมัน มันใส่หลายใส่หลายเวลารถยางแตกเนี่ยมันค้ำ มันมักค้ำไหม มันต่ำแล้วมันค้ำพวกนี้มันสิทั้ง ทั้งพื้น
สูงไรกับบ่ดี
อ่า
สูงไรกับบ่ดี
สูงลายกันบุรีส่วนเนี่ยใส่น้อยๆแต่น้ำหนักก็ดีกว่าอีก เขามาซื้อของผมเขาไปแปลงเอาเขาว่าหน้าใหญ่ก็ดีว่าท่านเขาว่า
นั่นน่ะไงมันสิมักเบียดยางเนี่ย
เรียกยาง
มันสิเบียดยาง มันต้องปาดลบโอ้ปาดแสลกปาดหลายอย่าง
แม่นครับแต่อันนี้น่าจะเป็นแนวของสิบล้อซุ้มมันนะมั้ง
พวก
เหนียวนี่ตัวนี้ใส่พวกกี่โตอย่างนี้สามสี่ห้าโต
สี่ตัวครับฟังละสี่ตัว
เออสี่โต
ที่เหลือของเดิมมาได้ครับ
แบกยักษ์ตันสูงสุดเคยแบก
หาตันแหบ
ห้าตันฮะ
ซื้อเสาปูนซื้อปุ๋ยปุ่น
ปลา โมยกหน้าหัว
มันไปได้เรือกับพ่อไทยเลย
ออกตัวแรงมาได้กันวะ อ๋อแบกอะไรวะประหยัดกว่ากันวะ ประหยัดค่าน้ำมันเนาะ
โอ้คนจ้างเขาเขาถูกไว้แค่สี่ละ คุณตั้งกับว่าบ่เบิดนั่นเนาะ
อ่ะ โบโลโบเคยหยัดเลยเถอะ เอามามามา อ่าแบกอะแบกอะ
ก็ต้องดามต้องเฮ็ดเบิดครับต้องอยู่อยู่
บ่
กับบ้านก็ต้องดามเป็นนั่นเล็กฉากกันได้ดามครับ
เห็นอยู่กับบ้านเนี่ย
ดาม
เห็นเขาดามอยู่
เดือพังไปแล้วต้องเฮ็ดสิ
มันหยาเด้ เวลามันถูกนักมันทั้งแบะออก
เนี่ยผมก็มีเหล็กฉากแล้วก็ดามล่าง คือกับบ้านเฮ็ดเบิดเลย
เอาเหลืออีก ข้างล่างนี่ก็จะบ่ได้อยู่บ่เนี่ย
เออ
ใส่บ้างนี่
ปลาไทยอีกครับปลาไทยอีกปลาไทยอีกสองเซนแล้วก็เซนน้อย
เปิดเปิดท้ายเลยมั้ย
ครับปลาไทยเลยครับ
อ๋อ อ่ะ โชเฟอร์ว่าหมดจะต้องหมดนะ ยางล็อกนี้ขายเหมากันไปอยู่เก้าหมื่นนะฮะ สามสิบแปดเส้น สามสิบแปดเส้นเก้าหมื่นคุ้มไหม ลองคอมเมนต์มาสภาพยางก็ โอเคอยู่นะฮะยางเนี่ย แต่เขาเป็นพ่อค้านะอันนี้เขาเป็นพ่อค้าก็ตามไปซื้อ นะตามไปซื้อได้ ว้าวฮอนเอาวะมันนี่ นี่สองเส้นนี่จะไม่ค่อยสวยมันเป็นอานอัดนะฮะเป็นยางอัดไม่ค่อยสวยมีสองเส้นนี่แหละ ที่ไม่ไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เป็นยางอัดนอกนั้นจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์หมด นะแล้วก็มีเส้นหนึ่งนะฮะตัวนั้นเส้นหนึ่งไม่ค่อยสวย ถ้าสูงเยอะเกินไปก็โฟล์คลิฟต์เราอาจจะไม่สูงนะ ไม่สูงเพียงพอที่จะเอาขึ้นได้ เอาเหลืออีก หนึ่งสอง เหลืออีกสิบเส้น สิบสองเส้นครับ จะหมดไหม แต่ เวลาของผมน่าจะหมด มาดูคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ ว่ามันจะหมดจริงหรือไม่หมดนะฮะแต่โชเฟอร์บอกว่าหมด แต่คลิปนี้น่าจะไม่ทันนะครับเพราะว่ามัน มันร้อนนะฮะ
เอาอะไรใส่เนี่ย
บอกมันเคยใส่เสือ เบิร์ดเบิร์ดมันเอาขึ้นไปสูงๆอะไรรถมันน่ะ
โอ้ปิดเอาลงหกลุกมาใส่
โอ้ยมันแบกหลายกว่านี้มันสายแบกอยู่แล้ว
ของ